สวัสดีครับพบกับด่านหนีหัววิ่งอะไรเนี่ย ลงมาตรงนี้แล้ว
ที่ที่กระโดด เนี่ยปีน แล้วเรา หัวใหญ่ๆนั่น
เอ้า เผลอหล่นลง ไปเนี่ย มันชื่ออะไร
ป้าป่ามาทางนี้
ไปล่อมันไง ฮัลโหลฮัลโหลเบบี้ เบบี้มาแล้วโอ้ยโอ้ย
เอื้อตาย
โอ้ย ตัวเดียวทำไม มีตัวเดียว
ก็มันมีเยอะ กระโดดข้ามหัว อะเราสามารถ ได้นะ
ได้อะไร
หัวมันอ่ะ เฮ้ยทางนี้ทางนี้
ไอ้หนู
รถบอม มัน
เหยียบเหยียบหัว
บอมีน้ำ
ได้เหรียญใช่ไหม
มา มีน้ำมัน ไอ้
ถ้าเหยียบหัวได้
มีน้ำมัน ฮะ
เหยียบหัวแล้วมันได้อะไร
พี่ เหยียบหัวมัน ให้ข้ามมันไปได้ไง
อ๋อ ไปเลยนี่ ครับ
มาที่ทางขวา อ่ะ มาขวาป้าป่า ซิกแซก ป้าป่าก็เดินมาเลยป้า เจอ ทาง
อ๋ออ๋อ แล้ว
ทางนี้ กระโดดสูงกว่า เนาะ ต่อเดิน เนี่ย
รอรอด้วยสิ นำไปเลยนะ
โดดบอมี มัน ตอนนี้
ก็ปากก็ตาม
ก็ บาน
หัวโต
ทางนี้อู้ จูบอย่าจูบ ป่าเดินตรงมาก็เดินมาเลย
อะไรนี่
มานี่
เรียบร้อย นะมันอยู่เฉยๆทำไมโดน
โลกไหมป้าป่าก็ โลกสิ เริ่มใหม่
ไปตรงโชคเหรอ
มันมีซอก
คลิป
มีซอก
ไปโดนหลุมอะไรไม่รู้
หลุมเหรอ
ตายเลย
หลุม
เนี่ย
หลุมด้วยเหรอ
เราจะ
มัน
ตูนวิ่งมันไปตูน
หลุม
ครับผม
ที่พี่พาไปอ่ะมัน ซอกอยู่สอง ตรงกำแพง เข้าไป ดี ดี ดีดีดี ดีดี ดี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 
ทางออกไหมเนี่ย โอ้
ดี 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 ดีดี ดี ดี
พี่พี่
พี่รอมัน พี่ สามตัวเลย
ล่อมัน หนีเนี่ยล่อ ไป ไปไป ครับแบบนี้
บายบาย บาย
พี่ตูน เอ เบบี้ นี่ไง ขึ้นมาตรงนี้เร็ว
นี่มาเข้า มาเข้า
ตรงนี้นี่ บอกให้ นี่นี่ ปลาตายตรงนี้เมื่อกี้นี่ เนี่ย
เหรอ แล้ว
มันมันมันอยู่ ตายนะนี่
ป้าเรา ออกไปข้างนอกดูมัน เออ เอ๋
เอาซอกเล็กนี่เหรอ ซอกเล็กๆนี่เหรอ
มัน ตัวขาวดัก
เรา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 จะไป โอ้โห
เอ๋จุบไม่ได้หรอก
เต้นดีกว่า
วันนี้ป้าป๋าเดินเนี่ย
อะแต่ง แดงหนึ่งแดง หนึ่งแดงหนึ่งแดง หนึ่งแดงแดงหนึ่งแดงหนึ่งแดงแดงหนึ่งแดงหนึ่งแดงแดงหนึ่งแดงโอ้ตีลังกาด้วยหนึ่งแดงแดงหนึ่งแดง หนึ่งแดงแดงหนึ่งแดง แดงหนึ่งแดง ชูลู ลัมบาลู ซู กะ มันทำอะไรเราไม่ได้ถ้าเรา ฮัลโหล
เอ๋ ซาบี เอ๋ซาบี
นี่ไงจุดตรวจตรวจอะไรนี่
ซาบี
เอื้อเอื้อ จุดตรวจอ๋อ ตรง
จะหยุดเต้นไหม ป๋าเห็นนะครับ แล้วป้าป๋ามาอยู่
ตายเดี๋ยวพ่อป๋าจุด save แล้วเมื่อกี้ที่เดียวกัน ไป โดดจำอ่ะ ตาย เดี๋ยวพ่อป๋าจะผ่านไป
สนุก อยู่ดู รอยเนี่ย ใช้เวลาอะไรนานนาน
โอ้โห help me help me ดูดูดู
เนี่ย
นี่ชุบโอ้โห โดดไปเจอตัวหนึ่งแล้วก็เจออีกตัวหนึ่งอ่ะ
กระโดดใส่
ไม่ได้ไม่ได้โดดครั้งเดียวมันไปเจออีกตัวหนึ่งพี่พี่ลงลงลงล่อให้หน่อย
ได้ได้ได้
อ่ะตายอีกแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รอดแล้วรอดแล้วป้าป๋ารอดแล้ว ขอบคุณมาก มามามา ถึงดึง
มัน อายุ
ไป
หน่อย
ไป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 
เอ๊
มามามา
ป๊า ต้องนับด้วยนะ
จับ
ที่สาม มีไอ้หัว
จุด save ไม่
จะนับให้ ก่อน หนึ
จริง่
ง สอง สามกัน
โอ้แอะ ไม่ไงหนูก็
เอ๊ะ
เจ๊ ปะแบบ โดดไม่โดนดิ เอ้ย
ต้องอยู่ แล้วก็ฝากระโดด
นี่ โอ้ เลยนะไอ แอะ มามา ไม่ได้ หรอก กินฉันหรอก ไอหัว
แยก เหรียญเร็ว นี้เหรียญพี่มี อยู่ไหม
ดีดี
ป้าป๋ารู้ไหมตอนนี้เหรียญพี่เท่าไหร่
อันนี้คือเราเราวินแล้วใช่ไหมนี่ชนะแล้วใช่ไหม อุ้ยชนะจริงด้วย
ยัง ยัง ยังไม่ชนะ
ไป
สิมันมีกี่ ด่านเนี่ย เคยเล่น ที่สิบ ด่านอ่ะ
ด่านสองไป
เคยเล่นถึง สิบแล้ว
เวที ไปไหน
ยินดี สู่ สองแล้วทุก โอ้โห มันจะมา เอ เอเด เอดีดีเอเมงเง
โอ้ย ล่อมันไปหาป้าปา
โอ้ ยเจ็บจังเลย
เก็บ
เราต้องไป
เออ
มาทางนี้มาทาง นี้ เข้าประตูเข้าประตู พี่ลูกศร
มาแล้วเรามาถูก
เอ แน่
save save
เดเด เดเด ตายไหม
ตายไม่ตาย
ตาย
ตายไม่ตายติด นะ
พี่ตาย
อยู่ป่ารออยู่
จุ๊บ จุ๊บ ถ้าฉันไม่ อุ้ย อุ้ยนี่
เออ save ก่อน save ก่อน
เรา ลงไปเลย กำแพง ชิดกำแพง
ตุย <chuckles> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
แล้วเป็น
อ่ะ เบื่อเบื่อ
เอารอด ผม
มันละจ้า ตรงไปเลยตรงไปเลยจื
อืมไม่ได้กิน
อจือ
อาปาเจปาเจอา
ตรงทั้งสองเลยป้าป๋า
ไม่ไม่มันเข้ามาแล้วป้าปาออกมา
ป้าป๋า ป๋าตรงทั้ง เลย เตเตเต ไปจะไป ปั๊บ ตอนนี้พี่กำลังจะ ป๋าแต่พี่ไปไม่ได้
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เตเตเต
ไหนนี่
อยู่ตรง
อ้อมไปได้นี่
พี่เกือบตายอ่ะ
โอ้โห ไปตรงนั้นมันหลอกเราเรา ตรงนี้นี่พี่
ไม่
ป้าเต้นรำ
อยู่ไหน
ป้าป๋า แล้วปะโอ้ ว่าจะเต้นรำรอไม่ได้เต้นเลย เอากินฉันสิกินฉันสิกินฉันสิเดี๋ยวเต้นย่อมันก่อนแงะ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 กินฉันสิกินฉันสิ
ทางนี้
ไม่แดกหรอก
บันไลพี่
เอาเต้น
เอ๊ อย่าอย่า
ทำไมมันไม่หยุดเต้นน่ะ
อย่า
ไม่วิ่งไปด้วยโอ้ งัดทังงัดทังงัด
อย่า อย่า
ทังงัดทังงัดทัง
อย่า อย่า อย่าอย่า อย่าอย่า ใช่พี่ชอบ ชอบ พี่ชอบท่านเนี่ยอยู่ เอ๊ะ
ที่เดิมไม่รู้ ไม่เจอเลยนี่
ออกไงอ่ะ
ก็ ไปเมื่อกี้ก็
เนี่ยป้าป๋า ท่าเนี่ยเท่ อุ้ย ปี๊บ เบ๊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 
โอ้
เบ๊ เบ๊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 
นี่ไง
เบ๊ เสีย
ผ่านยังไง อุ้ย ก็ไม่บอก อุ้ย
เอ๊ะ
แงะ
ตายแล้วมันจะเต้นได้อีกไหม
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นั่นคือเราตก
พี่ ไปเห็นไหม
มาแน่เลย แอะ ตายจริงด้วย แบบนี้ก็ ครับพิวแอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้าเราวิ่งทางตรงมันจะ ใช่ไหม ตกตายก่อนเลยกลัวมันกิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหพี่อย่างเซียนน่ะเต้นไปด้วยโดดไปด้วย
เต้นท่าเนี่ย
แอะ ล่อมันให้ฉันด้วย ไม่โดด กดไม่โดน
มันให้กัน บึ๊ดจุบบึ๊ด จุบบึ๊ดจุบ บึ๊ดจุบเอื้อ
เอ้า ไม่ขึ้นอีกแล้ว
เลย
ไปถึงอันสุดท้ายแล้วโดดตายเลย
ป้าป๋า นิ้วโป้งที่อันนั้นน่ะ
ได้ได้
เอ เอลบี มัน
ถ้าออกข้าง
ที่
ไป
พี่รอมันซ้ายขวาซ้ายขวาให้
อืม
เอเดบี
เอาตาย ทำไม
ก็กระโดดดีๆสิ
พอถึง พอถึงพอ ทีไรป้าป่าน ตาย
ก็ป้าป๋า
ป่าไม่เซียน ตายอีกแล้ว
ไม่เซียน ตายแล้ว อย่าอย่ามาทางนี้ บอกได้ไงอย่ามาทางนี้ จึ๊บจุบ จึ๊บจุบบูจูบูดียาบละ
มาเจอกระโดดอีกแล้ว
ตามกัน เนี่ย เจอมันแล้วป้าป๋าต้องกระโดดนี่ไป ป้าป๋ามาตกแล้ว ทัก ดวงมันตก
ดูมันตกอ่ะ
เจ้าพี่ ไม่รู้ไปเดินมามันตก
เอ้า <chuckles> ใช่ไหม ล่อไปล่อมาหนูล่อมันจะตกเลยเหรอ โคตรโหด
เจเด้ เจเด้นั่นไงมันตกแล้ว นี่พวกเรา
เอา <chuckles> ยังจะไปตกกับมันอีก
มันเกิดได้ด้วย มัน มันเกิดไม่ ป้าป๋ามันเกิดได้ เล่นถึงเลเวล สะดวกเร็ว เร็ว จุ๊บ
แล้ว ก็ my god
โอ้ตอนนี้พี่เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตอนนี้พี่เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่
มันซื้ออะไรได้บ้าง
เพราะว่าพี่เล่น พี่เล่นมาก่อนแล้วไง พี่ ซื้อปี เต้แล้ว
อะไร
พี่ได้ปีกแล้วป้าป๋า
โอ้สบายบ๊ายบายก็ได้
สิบบาท
สโก
นี่พี่มีปีกบิน
ปัก
อุ้ยเหมือนกระโดดขึ้นด้วยนะ
ก็มี ขวาขวาขวา
มาแถวนี้โอ้ยสามหัว
ไปดิ
สามหัว
อะไรโอ้โห
พี่เจอสามหัว
นี่ก็ส
ทางตันเฮ้ยทางตัน
มีหัวมี
มันเป็นบอสใช่เราจะเจอกับเอ๊ะทำไมพวกเราตอนแม่พี่มีเหรียญเยอะรู้ไหมพี่พี่เหลือ
โอ้โห
หนึ่งร้อยหกสิบสี่
ปลาเหลือสิบเองนี่ไงหัว
โอ้อุ้ยอุ้ยอ่ะมันเนี่ยกระโดดไปทางเนี้ยเราจึบจึบ
ลันลันลันตึ๊ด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 โอเกมได้สบายสบายตึง
เด้
ตึง
เด้
โอ
เด้เด้
้ฮัลโหล
เด้
พี่มาสิสิจุดเทป
เต้นเยอะ
แล้วนะ
ป้าป๋าพี่เต้นเยอะเยอะ
มาเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
มาเนี่ยรออยู่
เมื่อกี้พี่เต้นเยอะเยอะ
ตึง
เนี่ยพี่เต้นทำไม
ตึง ฟังด้วยนะ
มันเป็นไฟเขียวหายเลย
แล้วปีดีเจอจะมาดักฉันเราจะได้เล่นอีกแล้วเต็งเด้งลาไปก่อนเต็งเด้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 ง
ป้าป๋า ป้าป๋ารู้ป้าป๋าเต้นท่านี้ไหมเอ
อ๋อเนี่ยโอเค
เออ
เด้งอุ้ยอุ้ยแอะไม่น่าไปเยาะเย้ยมันเลย
บิงหายบิงหายหาย
ฉันปีก บอก
กระโดดกระโดด กระโดดกระโดด กระลัว
อุ๊ย ง่ายมากเลย
มา
พี่
วิ่ง
พี่ป้าป๋า ป้าป๋าพอแล้วนะ เดี๋ยวป้าป๋าจะไปซักผ้า
แบตจะหมดแล้ว
ว่าจะไปซักผ้า
แบตจะหมดแล้วเหรอ
กดไลค์กดติดตาม เล่นก็ map ชื่อ map อะไรนะนี่
ติดแบบ หนีหัววิ่ง ติดตามตอนต่อไป
โอเค map หนีหัว สามดาว เดี๋ยววันหลังเรามาต่อกันนะ โอเคไหม อี พี ต่อไป โอเค โอเค ไปแล้วครับ
ติดตามเลย
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ
ติดตามตอนต่อไปนะครับทุกคน
โอเค
ตอนนี้แล้วก็สำหรับวัน ลาไปก่อน
ครับผม
พรุ่งนี้ค่อยมาดูกันใหม่นะครับ